สำหรับการใช้พวงมาลัยหรือการจับพวงมาลัยที่ถูกต้องนะครับ เราจะจับกันที่ นะครับถ้าเป็นนาฬิกาแล้วก็อยู่ที่ประมาณเลข2หรือเลข10นาฬิกานะครับ2และ10นาฬิกานะครับ เพราะนั้น ในการหมุนพวงมาลัยหรือการควบคุมรถนั้นจะแบ่งพวงมาลัยนะครับเป็นการลักษณะของการหมุนนะครับแบ่งออกไปด้วยกัน3แบบด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้แบบ fix hand นะฮะ หรือว่าจะเป็น hand over hand นะครับ อย่างนี้ผิดนะครับ ถ้าให้ถูกต้องคือเราจะต้องสลับ นะครับสลับมือนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ครับบางทีเราหมุนสุดแล้ว แต่งงกับคำว่าการคืนพวงมาลัยตรงเป็นยังไงนะครับเพราะนั้นเราจะสังเกตที่หน้าตรงพวงมาลัยนะครับจะคืนกลับมานะครับอันนี้เราคือลักษณะของการหมุนสุดนะครับเราจะคืนกลับมาให้หน้าพวงมาลัยตรงนั้น2ครั้งนะครับ ตรงครั้งที่1นะครับ ตรงครั้งที่2นะครับล้อเราจะตรงทันทีนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าแบบ push and pull นะฮะหรือว่าดึงดันนะครับ มือล่างมือบนจะหลดกันนะครับ เราใช้กันว่า push and pull นะ อันนี้จะลักษณะการจะใช้ในการถอยนะครับหรือการเลี้ยวแบบช้าๆนะครับ ลักษณะนี้นะครับหรือ push and pull นะฮะ โอเค นะครับส่วน ทั้ง3แบบนั้นจะใช้ในกรณีไหนนะครับอย่างแรกที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ การใช้แบบ fix hand นะครับลักษณะการใช้ fix hand นั้นคือการที่เราจะไม่ปล่อยมือจะใช้ลักษณะการโค้งครับ การเข้าโค้งแบบโค้งธรรมดานะครับโค้งธรรมดาซ้ายขวานะครับ ส่วนการใช้ hand over hand นะครับ ลักษณะนี้จะเป็นการเลี้ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวซ้ายนะครับหรือการเลี้ยวขวาอย่างนี้นะครับ ส่วน push and pull นะครับ จะใช้ในการถอยจะดีมากเลยนะเพราะเราจะใช้แบบช้าๆเพราะการถอยรถนั้นต้องถอยแบบช้าๆนะครับถอยแบบระมัดระวัง เพราะนั้น push and pull จะเหมาะกับการถอยด้วยเช่นกันครับผม โอเคครับผมสรุปทั้ง3แบบที่เราได้เรียนรู้กันมานะครับ ไม่ได้ฟิกตายตัวว่าจะต้องใช้แบบนี้แบบนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นนะครับขับ รถในลักษณะไหนนะครับอย่างถ้าเป็นรถใหญ่อย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นรถใหญ่นะครับการใช้พวงมาลัยแบบ push and pull นี่จะดีมากเลยนะฮะหรือว่าแล้วแต่ว่าสภาพถนนนั้นเป็นยังไงนะครับความเร็วเราเป็นยังไงนะครับแล้วก็ดูสภาพแวดล้อมด้วยเช่นกันที่เราจะใช้แต่ก็สามารถเอาไป adapt ใช้ทั้ง3แบบได้นะครับคือแบบการใช้พวงมาลัยที่ถูกต้องครับผม